สวัสดีทักทายจ้า สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ สิพามาชมสวนข้าวโพดอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ ใกล้สิได้เก็บแล้วจ้า ใกล้สิได้ต้มแล้ว ใกล้สิได้ต้มแล้วค่ะ อีก 10 กว่ามื้อก็ได้ต้มแล้ว ประมาณวันที่ 10 เนาะค่ะ ประมาณวันที่ 10 ก็ต้มได้แล้ว หญ้าก็งามๆ เลยค่ะ มาให้งัวนำเด้อนี่ ผู้ใดก็เลย ก็บ่แม่นหนาดอก ก็บางอยู่ โอ้ย โอ้ย สิได้ต้มแล้ว บ่เดินเข้าไปไกลดอกค่ะ เดี๋ยวสิพาสวนเพิ่น <laughs> เดี๋ยววันที่ 10 มาเก็บผลผลิตกัน ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยววันที่ 10 เราจะมาเก็บกัน ถามว่าสิได้มาบ่ ว่าซั่น จัก <laughs> เนาะค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะทุกคน <laughs> เสียงฟ้า <laughs> สิได้ฟ้าวออกจากสวนเด้ บัดทีนี้เสียงฟ้าฮ้อง <laughs> เสียงฟ้าคำราม กะเบิ่งมันนี่แหละค่ะ เดี๋ยววันที่ 10 เดือนหน้านี่ก็เก็บแล้วค่ะ ผลผลิต แต่ตอนมันน้อยๆ นี่คือจั่งบ่กว้างดอกค่ะ พอตอนใหญ่ๆ แล้วคือจั่งกว้าง ดูท้องฟ้าครึ้ม <laughs> ฟ้าฮ้องค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมาเก็บกันแล้วเนาะค่ะ ข้าวโพดก็มีผลดีอีกแบบหนึ่ง กินแล้วอิ่ม <laughs> แม่นบ่ <laughs> ว่าไปเนาะ <laughs> อย่าเว้าให้หัว <laughs> กินแล้วอิ่ม <laughs> ก็มีสารอาหารอยู่เนาะค่ะ ข้าวโพดก็เลย เนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเลยค่ะเด้อ เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน